คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตา ทุกวัน สวัสดีครับคุณโน้ต
สวัสดีพี่แจ๊คครับสัมผัสที่หนึ่งสำหรับผมที่ผมตั้งชื่อนี้ฮะผมถือว่าเป็นสัมผัสแรกๆนะฮะเป็นสัมผัสแรกๆที่ต้องบอกว่าถ้าเท่าที่พี่แจ๊คจำได้เนี่ยในรายการที่ผมเคยไปออกที่สถานีผีดุเคยได้เล่าไปแล้วต้องบอกว่าเป็นที่มาของเซนส์ที่ผมมี
ครับ อืม อืม
นะฮะต้องบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยถือว่าเป็นเหตุการณ์แรกๆเลยที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเนี่ยสัมผัสกับโลกหลังความตายได้ต้องบอกว่าในช่วงย้อนกลับไปครับช่วงปี 2532 สิ่งที่ผมกำลังจะเล่าเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีบางจุดนะฮะพี่แจ๊คท่านผู้ฟังมีบางจุดที่ผมเล่าไปแล้วเนี่ยมันอาจจะหาคำตอบไม่ได้แล้วก็อยากให้ใช้วิจารณญาณเยอะๆมากๆนะครับผม
อืม อืม
นะฮะถือว่าฟังเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันเพราะว่าบางจุดเนี่ยผมหาคำตอบไม่ได้จริงๆต้องบอกว่าเหตุการณ์ของในช่วงปีนั้นนะตอนนั้นประมาณอายุไม่ได้นะรู้แต่ว่าในช่วงปี 2532 ผมจำได้ว่ามันเป็นปีที่มีอุบัติเหตุใหญ่ก็คือรถแก๊สระเบิดต้องเป็นปีเดียวกันเอาอย่างนั้นดีกว่าตัวผมเองเนี่ยผมเป็นไข้เลือดออกรอบที่ 2ผมเป็นไข้เลือดออกรอบที่2แล้วเวลาผมไปเป็นไข้เลือดออกรอบที่2กับรอบแรกเนี่ยจะเหมือนกันคือไข้จะขึ้นสูงมากนะครับไข้ขึ้นสูงมากแล้วความที่ตัวผมเองเนี่ยผมไข้ขึ้นสูงจนเฉียด50มันก็เกือบจะช็อกแล้ว
อืม อืม โอ้
นะครับ
อืม
เกือบ50เพราะ48 49ถ้าจำไม่ผิดนะฮะเพราะว่าผมเท่าที่ผมรู้ตัวเนี่ยก็คือต้องใช้คำว่าลุงผมอะอุ้มผมไปโรงพยาบาลแล้ว
อืม อืม
เป็นโรงพยาบาลเก่าแห่งหนึ่งแล้วกันครับ
อืม
ในย่านฝั่งธนแต่ปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วอยากให้นึกภาพนิดหนึ่งนะว่าช่วงปี 2532 เนี่ยโรงพยาบาลจะค่อนข้างเก่า
อืม
ในยุคนั้นนะฮะจะค่อนข้างเก่าแล้วก็ยังไม่มี เรื่องเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในโรงพยาบาลอาจจะยังไม่ทันสมัยเหมือนสมัยนี้นะครับ
อืม
อะไรก็ยังดูเก่าๆบรรยากาศก็ยังน่ากลัวน่ากลัวอยู่ผมไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนี้ย่านฝั่งธนผมไปรักษาตัวอยู่ประมาณ1อาทิตย์ครับวันแรกที่ผมไปผมจำได้ว่าผมนอนอยู่บนเปลซึ่งมันเป็นเปลเลื่อนนะครับเขาเรียกเปลหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะ
ครับ
ซึ่งหมอเขาเอาผมเนี่ยเข้าไปเพื่อจะตรวจนะฮะตรวจร่างกายแต่ผมเหมือนจะไม่รู้สึกตัวแล้วเหมือนผมผลอยหลับไปด้วยฤทธิ์ไข้หรืออะไรสักอย่างก็แล้วแต่ผมผลอยหลับไปครับต้องบอกว่าหลังจากที่ผมผลอยหลับไปเนี่ยเหตุนี้คือเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผมเผลอหลับไปผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าเนี่ยมันคือความฝันหรือว่าเป็นนิมิตหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับพี่แจ๊ค
อืม อืม
คือปกติแล้วถ้าคนเราฝันเนี่ยไม่ว่าจะฝันเรื่องชกต่อยกันหรืออะไรเนี่ยจะไม่รู้สึกแต่ในความฝันเนี่ยมันเป็นเหมือนเรื่องจริงแล้วก็แม้แต่เดินเท้าที่ย่ำพื้นยังรู้สึกเลยคือมันเป็นสิ่งที่แปลกมากภาพที่ผมเห็นนะครับจู่ๆเนี่ยผมลืมตาขึ้นมาอยู่ในทุ่งโล่งที่เป็นความมืดอึมครึมครับมันเป็นทุ่งโล่งที่เต็มไปด้วยต้นไม้ที่ยืนต้นตาย
อืม
แล้วก็ต้นไม้บางต้นที่หักกิ่งก้านสาขาที่ว่ามันยังยืดออกมาเนี่ยแล้วรอบข้างผมเนี่ยมีคนจำนวนมากครับพี่แจ๊คมีคนจำนวนมากเดินมาทางด้านเดียวกับผมมุ่งหน้าไปทางเดียวกันด้านหน้าผมนะพี่แจ๊คก็จะเป็นทุ่งโล่งยาวเหยียดเลย
อืม
ผมเห็นไกลๆเหมือนจะเป็นเวิ้งน้ำเหมือนหรือทะเลสาบที่คั่นกลางเอาไว้ท้องฟ้าแดงฉานคือแดงเหมือนเปลวเพลิงเลยแล้วก็ จะเป็นเมฆสีดำผมก็พยายามย่ำเดินไปด้วยความที่มันมืดอะนะฮะมันมืดสลัวสลัวเลยผมก็เหมือนเดินตามเข้าไปแล้วก็ไม่ได้มองที่พื้น
ครับ
ผมเดินฝ่าตรงจุดที่มันเป็น กิ่งไม้แห้งนะครับผม
อืม
เหมือนผมเดินแล้วเหมือนตกหลุมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วจู่ๆเหมือนผมถูกกิ่งไม้เนี่ยเกี่ยวที่ทางด้านสีข้างทางท้องผมมันด้านหน้าท้องนะฮะทางด้านสีข้างประมาณ1 นิ้วครับเป็นแผลผมก็ก้มลงไปดูเสื้อมันขาดผมก็เอามือเนี่ยพอเห็นว่าเลือดมันออกใช่ไหมครับ ผมก็เอามือปิดไว้แต่ที่แปลกคือผมรู้สึกเจ็บจริงๆพี่แจ๊คคือมันเจ็บเลยอ่ะคือเจ็บเหมือนโดนอะไรทิ่มเลยอ่ะจากนั้นเนี่ยผมก็เดินแล้วด้วยเอามือขวาเนี่ยนะครับปิดที่แผลแล้วก็เดินตามทุกคนเหล่านั้นไปขณะที่เดินไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ อา อา
คนที่เขาเดินกระจายอยู่กันเป็นจำนวนกว้างนี่นะเปิดค่อยๆจะบีบกันเข้ามาเป็นคอขวด
อา
เบียดเบียดจนเป็นเส้นตรงเหมือนเดินกันเป็นแถวตรงเข้าไป
ครับ
คือคนจำนวนมากต้องบอกว่านึกถึงตอนที่เราเนี่ยไปเดิน เวียนเทียนครับลักษณะจะเป็นแบบนั้นคือก็จะมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ที่เขามาเดินเดินกันซึ่งผมก็ไม่กล้าถามใครเพราะผมไม่รู้จักเขา
อา อา
ก็เดินตามเขาไป แล้วปลายทางที่สุดอ่ะมันเป็นท่าน้ำหนึ่งซึ่ง
ครับ
ต้องบอกว่าถ้ามองไปไกลๆอีกฝั่งหนึ่งของท่าน้ำผมเห็นเหมือนเป็น ผนังหรือกำแพงวัง
อืม ครับ
สลัวสลัวอยู่น่าจะเป็นกำแพงวังอะไรสักอย่างนะครับแล้วตรงนั้นน่ะมันจะเป็นชายน้ำเหมือนเป็นท่าที่เป็นไม้นะเป็นสะพานไม้ครึ่งหนึ่งอ่ะที่ว่ายื่นออกไป
อืม
อารมณ์เหมือนเป็นท่าเรือท่าจอดเรือเล็กๆเป็นไม้แล้วก็เหมือนมีคนเนี่ยยืนรออยู่ผมก็เดินตามเรื่อยๆพอเดินตามไปเดินตามไปเนี่ยพอถึงผมเนี่ยที่ต้องเดินขึ้นสะพานนั้นนะฮะสะพานไม้ผมเห็นเป็นเรือลำหนึ่งนะฮะ
อืม
มาจอดที่ท่าน้ำนั้น
ครับ
เรือนั้นน่ะเป็นเรือไม้ลำใหญ่แล้วหัวเรือเนี่ยจะเป็นตะเกียงจะเป็นเหมือนตะเกียงเจ้าพายุนะฮะแบบสมัยก่อนนะเป็นตะเกียงอยู่หัวเรือแล้วก็คนที่อยู่ด้านหน้าผมนะเขาก็เดินขึ้นเรือกันเดินขึ้นเรือกันแล้วพอใกล้ถึงผมปุ๊บเนี่ยคือผมต้องบอกอย่างนี้ว่าผมก้าวขาไปไม่ได้ผมไม่สามารถก้าวข้ามสะพานนั้นขึ้นเรือได้คือผมพยายามจะก้าวแต่ขามันแข็งมันก้าวไม่ออกและที่ทำให้ผมตกใจที่สุดก็คือคนที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยเดินทะลุตัวผมแล้วขึ้นบนเรือครับเดินทะลุตัวผมขึ้นไปแล้วตรงสะพานเดินเรือ
อา อา
ที่จะขึ้นเรือนะครับจะมีผู้ชายสองคน
อา
ซึ่งผมบอกว่าผมเห็นเป็นเงาลางๆนะ
อา
ผมไม่เห็นหน้าเพราะว่าระดับสายตาผมที่เงยหน้าขึ้นมาได้เนี่ยเหมือนมันคอมันแข็งอ่ะเหมือนทำให้ผมเห็นแค่ระดับคอ
ครับ
ของเขารูปร่างเขาจะเหมือนเป็นผู้ชายทั้งคู่ซ้ายกับขวาใส่เสื้อเหมือนเป็นเสื้อคอจีนครับแขนยาวสีดำแล้วก็นุ่งจูงกระเบนสีดำตั้งแต่หัวเข่าลงไปอ่ะมันจะจางผมไม่เห็นเท้าแล้วความที่ผมตัวแข็งอยู่แบบนั้นน่ะแล้วมือขวาผมก็กดแผลอยู่ผู้ชายสองคนนั้นน่ะเหมือนเดินขนาบข้ามผมอ่ะเหมือนเดินเข้ามาหาผมแล้วขนาบข้ามผมนะฮะ
อา
แล้วก็ผ่านผมไป สิ่งที่ผ่านหูผมเขาพูดว่าตามกูมาเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าตามกูมา
ครับ
ผมก็หันหลังขณะที่ผมหันหลังบรรยากาศทุกอย่างมันเปลี่ยนเลยพี่แจ๊ค
อืม
คือจากลักษณะคนธรรมดาปกติที่ตามผมมา พอผมหันหลังกลับไปเนี่ยคนที่อยู่ด้านหลังอะนึกถึงหนังที่เขาทำคนให้เหมือนซากศพอะลักษณะจะเป็นแบบนั้น
ครับ
คือผมไม่ได้เดินตามเข้าไปนะแต่เหมือนกับว่าผู้ชายสองคนนั้นอะที่กระดาบข้างผมอะพาผมเลี่ยงลงสะพานไปทางด้านหนึ่ง
อืม
แล้วก็เดินตรงไปยังแสงที่มันเป็นแสงสีขาวจากนั้นแสงก็วูบเข้าตาผมวูบเข้าตาแล้วเหมือนอารมณ์เหมือนคนสลึมสลือและกำลังจะตื่นพี่แจ๊คผมก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาคือผมอยู่บนเตียงซึ่งอยู่ในห้องพิเศษแล้ว
เออเออ
ขณะที่ผมลืมตามาเนี่ยผมต้องบอกว่าผมก็ยังไม่เห็นใครในห้องไม่รู้ว่ากี่โมงด้วยรู้แต่ว่าที่ปลายเตียงนะครับในความสลัวของห้องเพราะว่าสมัยก่อนนะฮะตรงหัวเตียงมันจะเป็นหลอดนีออนเป็นหลอดหัวเตียงแบบเก่านะฮะมันก็จะสว่างไม่ทั่วห้องที่ปลายเตียงเนี่ยมันจะเป็นหน้าต่างตรงหน้าต่างที่อยู่ปลายเท้าผมเนี่ยผู้ชายสองคนที่ผมในฝันเขายืนอยู่ด้านนอกครับ
อืม อืม อืม
อยู่ที่ปลายเท้าผมพอดีจากนั้นน่ะเหมือนเขาค่อยๆจางหายไปเหมือนจู่ๆก็หายไปอะฮะมันหายไปในแสงอะผมก็เลยว่าตาผมฝาดหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นภาพที่ผมฝันเมื่อกี้นี้แล้วตอนนั้นอะผมพยายามจะขยับตัวผมหันไปทางด้านขวาซึ่งมันเป็นประตูห้องนะครับห้องพยาบาลแล้วก็มันจะมีโซฟานะฮะบนโซฟาผมเห็นพี่สาวผมเนี่ยนอนอยู่
ครับ อืม
น่าจะนอนเฝ้าไข้ผมผมก็พยายามจะตะโกนเรียกผมพยายามจะพลิกตัวพอพลิกตัวผมรู้สึกเจ็บทางสีอาทางด้านขวาทางท้องด้านขวาผมก็เอ๊ะมันโดนอะไรเพราะผมเอามือจับพี่แจ๊คมันเป็นแผลประมาณ1 นิ้วโดนอะไรก็ไม่รู้แล้วเลือดไหลด้วยซึ่งอันนี้ผมถึงบอกว่าเนี่ยผมหาคำตอบไม่ได้ว่ามันโดนอะไรเกี่ยวโดนอะไรบาดมา
ซึ่ง
เพราะผมนอนอยู่บนเตียง
ในฝันเราอ่ะมันเป็นการโดนกิ่งไม้เกี่ยวมาถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
เออเออเออ
แต่พอตื่นมาคือไอ้รอยเนี่ยแล้วผมต้องบอกงี้ครับพี่แจ๊ครอยปัจจุบันนี้ยังอยู่ด้วย
เออ ครับ
ยังมีรอยนี้อยู่รอยมาประมาณ1 นิ้วคือรอยไม่ลึกมากพี่แจ๊คมันเหมือนอารมณ์เหมือนกิ่งไม้คมๆเกี่ยว
อืม
เหมือนหนังแค่หนังเปิดคือไม่ต้องเย็บอะแค่ทายาก็ได้ผมก็รู้สึกว่าเจ็บแล้วผมตกใจว่าเลือดมันไหลผมก็พยายามจะเรียกพี่สาวผมจะเรียกเขาว่าเจ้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 คือเจ้ไม่ยอมตื่นแค่ครู่เดียวเนี่ยฮะผมได้ยินเสียงประตูดังแกรกเหมือนคนปิดประตูเข้ามาพอเข้ามาผมเห็นเป็นหมอคนหนึ่งเป็นหมอผู้ชายนะฮะเขาเดินเข้ามาผมเป็นยังไงบ้างตื่นแล้วเหรอเขาก็เดินเข้ามาผมก็บอกว่าหมอครับผมโดนอะไรก็ไม่รู้ผมเจ็บมากเลยและเลือดไหลด้วยหมอเขาก็เปิดดู
ครับ อืม
โดนอะไรบาดมาล่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเรียกพยาบาลให้หมอเขาก็ให้ผมนอนอยู่เฉยๆนอนหงายเฉยๆนะฮะแล้วก็เอามือเนี่ยจับผ้าที่เป็นมันเป็นผ้าห่มใช่ไหมครับที่เป็นผ้าห่มเนี่ยมันแตะแล้วอุดเลือดเอาไว้ไม่ให้ไหลเขาก็ออกไปสักพักนึงเนี่ยพยาบาลก็เข้ามา2
อ่า
คน
ครับ
พอพยาบาลเข้ามาเป็นไงฟื้นแล้วเหรอตื่นแล้วเหรออะไรประมาณนี้
อืม
ผมก็บอกว่าพยาบาลครับผมโดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเลือดออกพอพยาบาลเขาเอาผ้าบอกอุ้ยโดนอะไรมาเนี่ยโดนอะไรบาดบอกผมไม่รู้ครับซึ่งผมก็มองรอบๆเตียงซึ่งมันไม่มีอะไรที่เราจะนอนพลิกเข้าไปบาดได้เลยคือตรงนี้ผมก็ไม่รู้จะบอกเขายังไงหมอก็ผมก็ถามว่าต้องเย็บไหมบอกว่าไม่ต้องเย็บหรอกแค่นี้เดี๋ยวเขาจะมีพลาสเตอร์สมานแผลเขาใช้พลาสเตอร์สมานแผลเอาสมัยก่อนจะเป็นพลาสเตอร์เล็กๆนะฮะสมานแผลหมอเขาก็ไปจัดแจงเอาอุปกรณ์มาเขาก็ทายา
อ่า อ่า ครับ
ล้างแผลล้างอะไรให้ผมอะของเขานะแล้วก็ใช้พลาสเตอร์สมานแผลจากนั้นก็ผ้าก๊อซปิดอีกชั้นหนึ่งบอกว่าเรานอนดิ้นหรือเปล่า
อืม อืม
ไปโดนอะไรเกี่ยวหรือเปล่าผมก็คือความที่ผมยังงงอยู่นะฮะผมก็บอกว่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับผมแต่ผมไม่รู้ตัวว่าผมหลับอยู่ ทีหลังนอนก็ระวังระวังหน่อยแล้วเป็นยังไงบ้างตื่นขึ้นมาผมก็เลยถามผมเป็นอะไรครับหมอเราเป็นไข้เลือดออกเพราะว่าแต่ผมก็บอกเขาก็ยกแขนผมดูให้ดูข้างหนึ่งว่ามันเป็นตุ่มแดงว่าอ๋อเราเป็นไข้เลือดออกจริงๆผมก็บอกอ๋อนี่ผมเป็นรอบ2แล้วบอกไม่เป็นไร คือตอนเนี้ยคือหมอเขาให้ยาปฏิชีวนะไปเรียบร้อยแล้วก็คือผมก็จะอาการยังทรงตัวอยู่
อืม อืม
เขาบอกให้ผมพักผ่อนมากๆเขาบอกเดี๋ยวประมาณชั่วโมงนึงอ่ะเดี๋ยวจะเข้ามาตรวจแล้วก็ถึงเวลาเดี๋ยวเวลาได้กินยาเดี๋ยวหลับไปก่อนถึงเวลากินยาเดี๋ยวหมอจะปลุกเองว่าอย่างนี้พยาบาลเขาก็ออกไปครับพอเขาออกไปช่วง พยาบาลออกไปประมาณสมมติว่าผมยังไม่หลับนะเพราะความที่ผมเจ็บแผลอยู่เนี่ยผมก็ยังไม่หลับและเจ้ก็ไม่ยอมตื่นซึ่งไฟหัวเตียงมันก็เปิดอยู่แค่ดวงเดียวอ่ะ
อืม
ผมก็นอนคิดนู่นคิดนี่ไปซึ่งผมไม่อยากผมเป็นคนที่ตอนนั้นผมบอกว่าผมเป็นคนกลัวความมืดแล้วนอนได้สักพักใหญ่ๆครับคุณหมอคนเดิมที่เป็นผู้ชายนะฮะเขาเดินเข้ามาเขาก็ถามเป็นยังไงบ้างพยาบาลมาทำแผลแล้วใช่ไหมผมก็บอกว่าใช่ครับ
อืม อืม
มาทานเรียบร้อยแล้วครับผมก็ลุกค่อยๆลุกขึ้นมานั่งเดี๋ยวหมอจะเก็บเลือดไปตรวจนะครับครับครับหมอเขาก็เอาเข็มคือเขามีถุงอุปกรณ์ของเขานะเขาก็มาเจาะเลือดผมไม่รู้นะว่าการเจาะเลือดไปตรวจต้องเจาะเลือดตรงไหนแต่หมอคนนี้เขาเจาะเลือดที่ข้อเท้าผม
อืม อืมนะ
เจาะที่ข้อเท้าครับเป็นเข็มดูดเลือดเจาะที่ข้อเท้าแล้วดูดเลือดไป
อ่า อ่า
2 หลอดถ้าจำไม่ผิดเรียบร้อยแล้วนะแต่ผมแปลกมากคือตอนเจาะผมไม่เจ็บนะ
เออมากเขาจะเจาะที่ข้อพับแขนนะ
หรือว่าผมเป็นคน ใช่อันนี้คือเจาะตรงต้องบอกว่าตรงใกล้ๆตะตุ่มอะครับ
เออ อ่า
ระหว่างเอ็นร้อยหวายกับตะตุ่มด้านขวาคือเขาเจาะตรงนี้เขาเจาะไปแล้วแต่ผมไม่รู้สึกเจ็บเลยผมหรือว่าเป็นเพราะผมไม่กลัวเข็มหรือเปล่าเพราะผมเป็นคนไม่กลัวเข็มอยู่แล้วจากนั้นน่ะคือหมอเขาก็ออกไป
เฮ้ย อ่า ครับ
ผมก็นอนหลับก็ตื่นเช้ามาลืมตาขึ้นมาเนี่ยก็คือผมก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็เรียกเจ้เจ้เขาก็ตื่นมาบอกเอ้าตื่นแล้วเหรอผมก็บอกว่าตื่นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเลยเจ้ดูเด็กไม่รู้อะไรบาดเนี่ยเจ็บมากเลยอะบอกนอนดิ้นนะดิคืออะไรประมาณนี้แล้วสักพักพยาบาลเข้ามาบอกอ้าวว่ายังไงกินได้ไหมกินไหวไหมกินข้าวไหวไหม
อ่า อืม
บอกว่าก็น่าจะกินได้แล้วก็คือเขาเอาอาหารอ่อนๆให้ทานก็เป็นข้าวต้มนะครับทานแล้วก็เหมือนกับเขาสั่งอะไรบางอย่างพี่สาวผมไว้ว่าให้ผม
อืม ครับ เออ
ว่าให้ดูแลผมยังไงอะไรยังไงประมาณนี้ผมจำไม่ค่อยได้นะผมขอผ่านไปเลยแล้วกัน
อ๋อ แป๊บหนึ่งคุณโน้ตไอการที่เจาะข้อเท้าแสดงว่าเขาหาเส้นเลือดที่ข้อพับแขนไม่เจอเออเออไม่อันนี้ข้อมูลที่เขาบอกมา
ครับผม ครับ ไม่ทราบนะฮะอันนี้ผมไม่ทราบนะ แต่ผม อ๋อ
เออครับอืมอืมอืม
ครับครับ ก็ประมาณก็จะประมาณนั้นแล้วแต่ว่าก็คือเงียบไปเลยนะ
อืม อืม อืม
คุณหมอคนนั้นผู้ชายคนนั้นผมจำลักษณะแกได้เลยว่าแกผอมๆใส่แว่นผิวสีดำแดง
ครับ อืม
ไว้หนวดคือเหมือนหมอสมัยก่อนนะครับเหมือนหมอสมัยก่อนคนนั้นก็ผ่านไปครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
อ่า อ่า อ่า
ตกคืนนั้นคือพี่สาวผมเนี่ยเขาก็กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับไปอาบน้ำแล้วก็กลับมาเฝ้าผมด้วยคำสั่งของแม่ต้องกลับมาเฝ้าเพราะแม่ผมเขาจะมาไม่มีเวลามาดูเพราะว่าเขาต้องตื่นเช้าไปทำงานประมาณตี
ครับ
2ต้องไปทำงานแล้วเขาว่ามาดูไม่ได้ก็ต้องให้พี่สาวมาแทนพอวันที่2มาก็คือปกติครับผมหลับไปแต่วันนี้ผมไม่ฝันอะไรกลางดึกผมตื่นขึ้นมาเพราะว่าพยาบาลมาเรียกแล้วก็ให้ผมทานยาช่วงกลางดึกทานยาแล้วก็ตรวจแล้วก็วัดไข้ปกติทุกอย่างเขาก็ออกไปผมก็หลับยังไม่ทันได้หลับดีเลยนะพี่แจ็คไม่ถึงชั่วโมงคุณหมอเข้ามาคุณหมอคนเดิมครับที่เป็นผู้ชายเข้ามาหาผมที่เตียงแล้วก็เหมือนกับเปิดสวิตช์ไฟที่เปิดสวิตช์เป็นสวิตช์ไฟหลักในห้องนะเปิดขึ้นมาแล้วก็เดินมาใกล้ๆผมแล้วก็มองหน้าเป็นยังไงบ้าง
อืม อืมอืม อ่า
ไข้ลดแล้วนะ แล้วเป็นยังไงนอนหลับไหมกลัวหรือเปล่าผมก็ถามว่ากลัวอะไรครับหมอสักพักเหมือนเจ้เขาตื่นขึ้นมาเอ้าลุกขึ้นมาทำอะไรอ่ะผมก็หันไปซึ่งบอกว่าคุณหมอจะยืนอยู่ทางด้านเดียวกัน
อา
คือทางด้านขวาเพราะเจ้จะนอนอยู่ทางด้านขวาบอกว่าเปล่าเจ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเหมือนเขาเจ้เขาลงไปนอนต่อไม่ได้ใส่ใจอะไรผมก็พูดกับหมอหมอครับแล้วหมอชื่ออะไรครับผมถามชื่อเขาอย่างเงี้ยผมถามชื่อเขาหมอว่าเรียกอาจารย์หมอก็ได้
ครับ อืม
บอกเรียกอาจารย์หมอก็ได้บอกอ๋อครับครับแล้ววันนี้จะเจาะเลือดผมอีกไหมบอกอ๋อไม่แล้วล่ะไม่ละไม่เจาะแล้วไปเจาะแล้วทานยาแล้วใช่ไหมเรียบร้อยแล้วครับงั้นก็นอนพักผ่อนจ้ะ
อืม อืม ครับ
ผมก็นอนพักผ่อนไปคุณหมอเขาก็ออกไปเขาก็ปิดไฟหลักมันก็จะเหลือแค่ไฟหัวเตียงผมใช่ไหมครับประมาณ2วันสุดท้ายถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่แจ๊คผมเนี่ยเรียกน่าจะกดสวิตช์เรียกพยาบาลเข้ามาเพราะว่าสายน้ำเกลือผมอะมันหลุดและเลือดมันพุ่งออกมามันเลอะเต็มพื้นเลยก็เรียกเขาเข้ามาใส่พอมาใส่ปุ๊บเนี่ยเขาบอกแล้วพอใส่เสร็จเรียบร้อยผมเนี่ยพยาบาลเขาบอกว่าอ้าวเดี๋ยวหมอจะขึ้นมาตรวจนะจะขึ้นมาตรวจแล้วเดี๋ยวจะเจาะเลือดไปตรวจผมก็บอกว่าเจาะไปแล้วนะครับพยาบาลถามว่าใครเจาะไป
อาอืม อา
ก็เจาะไปตั้งหลายวันแล้วนะต่อไป2หลอดอาจารย์หมอเข้ามาเจาะให้พยาบาลเข้ามา2คนเขายืนมองหน้ากัน
อา
อาจารย์หมอไหน
อ้าว
เขาเข้ามาเวลาไหนก็ช่วงกลางดึกอะครับหลังจากที่ทำแผลให้ผมเสร็จอะคือเหมือนพยาบาลเขาก็มองหน้ากัน2คนว่า
เออ เออ
ทำแผลตอนไหนเนี่ยครับแผลเนี้ยแผลที่ท้องผมเนี่ยข้างด้านขวาเนี่ยบอกอ๋อก็เนี่ยครับก็ผมตื่นมาตอนที่ผมตื่นมาผมเจ็บแล้วมันมีเลือดไหลอาจารย์หมอเขาเดินเข้ามาเขาบอกเขาจะไปเรียกพยาบาลให้เขาบอกไม่มีคนไปเรียกนะที่เขาเข้ามาเพราะว่าเขาได้ยินเสียงปุ่มกดที่เป็นปุ่มสวิตช์อะแต่ผมไม่ได้กดพี่แจ็ค
อืม อืม ครับ
คือผมก็งงแล้ว
เออ
เสียงปุ่มผมไม่ได้กดนะคือเหมือนพยาบาลเขามองหน้าแล้วเขาคุยกันสักพักเหมือนหมอที่เป็นหมอประจำไข้เขาเข้ามาเป็นหมอหนุ่มเลยครับอันนี้เป็นหมอหนุ่มช่วงเช้าเข้ามาบอกอ้าวสมชัยมาเดี๋ยวหมอเจาะเลือดไปตรวจหน่อยผมก็บอกอาจารย์หมอเจาะไปแล้วก็เลยยกขาให้เขาดูเนี่ยผมก็เอานิ้วลูบๆไปแต่ว่ามันไม่มีรอยเจาะที่ขานี่เขาก็เจาะที่ข้อพับแขนด้านขวาเขาเจาะแล้วเขาดูดไปหลอดหนึ่ง
ครับ อืมอืม อืม ครับ อืม
บอกเดี๋ยวได้ผลยังไงแล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะอีก 2-3 วันก็กลับบ้านได้แล้วแหละเนี่ยไข้ก็ดีขึ้นแล้วผลจากผลตรวจก็คือการวัดไข้อะไรของหมอนะของพยาบาลนะฮะที่มีผลออกไปก็คือคุณหมอกับพยาบาลก็ออกไป
อืม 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 ซึ่งเอาจริงๆไหม
เจ้เขา
เอาจริงๆคือถ้าเป็นการเจาะเลือดนะส่วนมากจะเป็นพยาบาล
ครับ ครับ
<laughs> หมอไม่ค่อยเข้ามาเออ
ครับ ครับก็คือหมอเข้ามาตรวจด้วยคนเจาะเป็นพยาบาลอยู่แล้วครับทีนี้คุณหมอเข้ามาก็คือขณะที่คุยกันน่ะ
เออ เออ หมอจะเข้ามาพร้อมกับพยาบาล
ผมก็บอกเขาว่า ใช่
อืม
ผมตอนแรกผมไม่รู้ไงความผมเป็นเด็กแต่ผมว่าอาจารย์ก็น่าอาจารย์หมอนะน่าจะเจาะได้แหละมั้งแต่ผมก็ไม่ใส่ใจก็
อืม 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 อืม
น่าจะเจาะได้แหละมั้งเขาเป็นหมอจะหมอจะพยาบาลก็จะประมาณนั้นน่ะ
อืม
แต่คือแต่ชุดนี้ที่เข้ามาเนี่ยที่มาพร้อมพยาบาลเนี่ยเพราะพยาบาลเขาจะบอกก่อนว่าเดี๋ยวหมอจะมาเจาะเลือดแล้วก็เจาะซ้ำไปอีกรอบนึงแต่ว่าเจาะที่ข้อพับแขนขวาคือผมความที่ผมไม่ได้เอะใจแล้วผมไม่ได้มีความรู้ตรงนี้อยู่แล้วผมก็ยังไม่ได้คิดอะไร
อืม อืม
พอหมอกับพยาบาลออกไปครับเจ้เขาก็ลุกขึ้นมาเมื่อคืนน่ะลุกขึ้นมานั่งทำอะไรอ้าวก็คุยกับอาจารย์หมอไงอาจารย์หมอไหน มึงกูเห็นมึงลุกมานั่งพูดอยู่คนเดียวพี่สาวบอกว่าผมอะลุกขึ้นมานั่งพูดอยู่คนเดียวเหมือนนั่งพงมงำพงมงำแล้วก็ลงไปนอนต่อซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนสักพักพยาบาลเข้ามาเรียกให้พี่สาวผมออกไปแต่ออกไปหายไปนานพอสมควรพอพี่สาวผมกลับเข้ามาเนี่ยเขาถามผมว่าเฮ้ยอาจารย์หมอที่มึงบอกหน้าตาเป็นยังไงวะ
ครับ เออ
ผมก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยหน้าตาแบบนี้แบบที่ผมบอกพี่แจ๊คอะครับคือเขาก็เงียบก็ไม่ได้พูดอะไรเขาบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนอนพักเถอะเดี๋ยวได้ผลมาก็ได้จะได้กลับบ้านแล้วแหละน่าจะเป็นคืนสุดท้ายนะที่ผมนอนก่อนที่ผมจะกลับบ้านคืนนั้นอะหลังจากพยาบาลเข้ามาให้ยาแล้วช่วงกลางดึกอาจารย์หมอเข้ามาอีกครับคนนี้คือคนเดิมเลยเข้ามาแต่ว่าเข้ามารอบนี้ไฟในห้องไม่เปิดจะมีแค่ไฟหัวเตียงผมจะเห็นเงาเขาสลัวสลัวผมก็ลืมตาขึ้นมาครับอาจารย์หมอคือหมอเขาบอกว่าอาจารย์หมอบอกว่าใกล้หายแล้ว
อืม อืม อืม
จะได้กลับบ้านแล้วไม่ต้องห่วงบอกเขาอย่างนี้บอกว่าอาจารย์หมอคนที่เนี่ยเขาไม่รู้จักอาจารย์หมอเหรอทำไมมีแต่คนงงคุณอาจารย์หมอเขาก็หัวเราะ
อืม
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกอาจารย์หมออยู่มานานแล้วคนที่เนี่ยพยาบาลใหม่ๆเขาไม่รู้จักอาจารย์หมอหรอกบอกแล้วครับแล้วครับแล้วปวดแผลไหมล่ะ
อืม อืม
เขาก็บอกว่าปวดนิดหน่อยอ่ะงั้นก็นอนตะแคงไปก
ครับ
็คือให้ผมมาตะแคงซ้ายพอตะแคงซ้ายเนี่ยอารมณ์เหมือนกับอาจารย์หมอเหมือนชะโงกหน้าลงมาใกล้หูผมแล้ว
อืม
พูดกับผมอะบอกว่ากลัวหรือเปล่าล่ะผมก็ถามว่ากลัวอะไรครับ <laughs> อาจารย์หมอก็ตายเตียงนี้แหละ
อาจารย์หมอก็ตายเตียงนี้แหละ
เขาพูด ใช่ครับเขาตายบนเตียงนี้แหละครับ
เออ เออเออ
ผมก็ตกใจครั้งที่ผมตกใจผมหันไปคือผมไม่เห็นอาจารย์หมออยู่ข้างเตียงแล้วนะ
เออ เออ
แต่สิ่งที่ผมเห็นคือเป็นเงาผู้ชายดำๆยืนอยู่ตรงประตูแล้วหายออกจากประตูไป
เออ
ผมก็ตะโกนเรียกเจ้เลยพอตะโกนเรียกเจ้เจ้ตื่นขึ้นมาเขาถามว่าตะโกนทำไมมีอะไรผมคือบ้านผมเป็นคนจีนก็เรียกโอ้โดนผีหลอกผีอะไรผีหมอผีหมอผีหมอที่ไหนอาจารย์หมออาจารย์หมอเป็นผีเขาบอกว่าเงียบๆสงบสติอารมณ์หลับกลับบ้านแล้วค่อยคุยกัน
ครับ ครับ
พอหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับพอผมได้กลับบ้านเนี่ยก็เลยมาคุยกันในบ้านคือเรื่องในโรงพยาบาลเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยว่าผู้ใหญ่เขาคุยอะไรกันแต่พอแม่ผมรู้เรื่องนี้พี่สาวผมไปพูดไปเล่าให้ฟังปุ๊บผมก็เดินไปแล้วแม่ผมก็ถามว่าเจออาจารย์หมอจริงๆหรอจริงๆคือแม่บอกว่าเขาก็รู้จักอาจารย์หมอคนนี้แต่เขาตายไป6-7 ปีแล้วนะเขาตายห้องนี้แหละเพราะอาจารย์หมอเขาเป็นคนรักษาอาการปวดหลังแม่แล้วเจ้ก็บอกว่าตอนที่คุยกับพยาบาลเมื่อวานเนี่ยเขาบอกลักษณะที่เราบอกกับเจ้ไปอ่ะแล้วเจ้เนี่ยไปบอกกับพยาบาลบอกมันตรงกับรูปของอาจารย์หมอที่อยู่ในห้องที่เขาเสียชีวิตไปแล้วแล้วเขาเสียบนเตียงที่ผมนอนด้วยแม่จากนั้นแม่ก็เลยบอกว่าหลังจากนี้ต้องรับให้ได้นะถ้าเองเห็นแล้วเองจะเห็นตลอดชีวิตคือความที่ผมเป็นเด็กครับตอนนั้นผมไม่รู้ว่าอะไรที่ต้องเห็นตลอดชีวิตแต่ก็จนแล้วจนรอดครับเรื่องราวทุกอย่างก็ดำเนินมาจนทุกวันนี้สิ่งที่ผมเห็นนั่นคือสัมผัสแรกเรื่องราวก็จะประมาณนี้แหละครับ
เออ อืม อืม อืมถ้ากับว่าที่คุณโน้ตบอกว่าเห็นสัมผัสแรกคือป่วยจนเกือบข้ามเข้าสู่เส้นตายเกือบตาย
ครับ ครับครับ
เออไข้สูงแล้วก็
ครับ
เหมือนกับไปที่ไหนมาก็ไม่รู้แล้วก็กลับมาพอกลับมาทีนี้กลายเป็นว่าสิ่งแรกที่เราเห็นคือเป็นผีที่อยู่ในโรงพยาบาล
ครับ ครับ
ถูกไหมแล้วก็เห็นนั่นคือเหตุการณ์แรกที่เจอจนทุกวันนี้
ใช่ครับ
ตัวของคุณโน้ตก็เห็นมาเรื่อยๆทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่เหมือนเดิม
ครับ ก็ยังเห็นนะก็ยังเห็นอยู่
อันนี้คือสัมผัสแรกทั้งหมดเนี่ยคุณโน้ตตั้งไว้มันมีกี่สัมผัส
ผมตั้งไว้ทั้งหมด6ครับ
6สัมผัสสัมผัสที่6 ถึงตรงนั้นเลยนะ
ใช่ครับ ครับคือสุดแล้วคือสมบัติที่6เพราะว่า 5มาหมดแล้ว
อืม อืม อืมอืมอืมหมายถึงว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปคือจะไปต่อเรื่อยๆจนถึงสัมผัสที่6
<laughs> ครับ ที่6ครับผม
โอเคโอเควันนี้ถือว่ามาเริ่มต้นในสิ่งที่หลายคนอาจจะเคยฟังเรื่องของคุณโน้ตแหละบอกเฮ้ยคุณโน้ตทำไมเห็นผีวะเพราะอะไรวะนี่ไง
ครับ ครับ
เขาบอกว่าคนที่เคยเฉียดความตายมาพอฟื้นขึ้นมาเหมือนเซนส์บางอย่างมันถูกเปิด
ใช่ครับ
นะครับโอเคได้ครับ ก็เดี๋ยวดูคุณโน้ตสะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมา
ครับ ครับผม
นะครับ
ก็เรื่องต่อไปก็จะต่อด้วยสัมผัสที่2ก็เลยแล้วกัน
สัมผัสที่2
ครับ
ได้ครับ
ครับผมเป็นรอบหน้าครับผม
โอเคคุณ ได้ครับผมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคุณโน้ตนะ
เช่นกันครับพี่แจ็คเสียงเปลี่ยนแล้วนะพี่แจ็ค
ใช่รู้สึกแบบต้องไหวอีกนิดเดียวจบแล้ว
ไหวไหม ต้องไหวอีกนิดเดียวแล้วก็จะหิวแล้วด้วยนะผมเท่าแต่ผมฟังแล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวต่อเลยกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวต่อ
ครับผม
<laughs> โอเคคุณโน้ตขอบคุณมาก
ครับครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตา ทุกวัน